ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ เราก็จะมาอยู่กันในเกม Roblox วันนี้เราจะมาเป็นรปภ กะเด็กในร้าน อ่า ในร้านของเล่นนะครับ ไปก็ เราต้องทำอะไรเนาะ
ไม่มีอะไรอ่ะนี่มีประตูอะไรเอ้ยน้องพีท
เอ้ย พ่อได้ยินเสียงปะอะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่หนูมากดปุ่มนี้ดิหนูมากดปุ่มนี้ดิ
แช่ห้องเก็บของเหรอ
ใช่หนูลองมากดดู
กดได้ด้วยอุ้ย เขาบอกว่าคุณจะเปิดประตู ฉันถูกบอกไม่ให้ทำ ไม่มีลูกศรไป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 
เฮ้ย
นี่เปิด
เข้ามาเข้ามา
อุ้ย
หนูเปิดไฟด้วยมันมืดมากเลย
มันค่อนข้าง มืด อ๋อ นี้มี ดึงที่สับคันโยก
นี่ดึง
ดึง อุ้ย ฉันเปิดไฟแล้ว เฮ้ย พ่อได้ยินเสียงเดินไหม
ได้ยิน
นั่นเสียงอะไรอ่ะ
เสียงเพื่อนหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอมั้ง เสียงเราเดินไม่มีเสียงเลยนะ เราใส่แค่ถุงเท้าเฮ้ย
เฮ้ย
พ่อ มัดขดมันหาย พ่อดูดิ
เฮ้ยเราดูมันพังหมดเลยอ่ะนี่มีรอย
มันมีรอยเท้า
มีรอยเท้า
ไป เราต้องตาม เออ
เฮ้ยมันปีนขึ้นไปได้ไงอ่ะ
เออ ตัวก็ใหญ่ ตัวก็สูงนี่ เราไปไม่ได้ เราต้องไปทางนี้ ฮึบ เฮ้ย พ่อต้องกระโดดมากระโดดมา ฮึบ อืม โอ้โห
โอ้ทางโคตรมืด
ทำไมเขาไม่ทำไอ้นี่ไว้วะ สะพานไว้ ต้องมา ค่อยๆเดินบนท่อนี้ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เฮ้ย เหมือนว่าเพื่อนจะรอข้างหน้านะ ดึงคันโยกเหรอ อืบอ่ะ หนูดึงละ โอ๊ย กระโดด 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 กระโดด
และทางอย่างมืดอ่ะ ทางนี้ทางนี้
อุ๊ยอ้าว เฮ้ย มันมีเวลาแล้วเพื่อนตกตาย ไปกัน นี่ เฮ้ย อะไรอ่ะพ่อ เกมตลกหนึ่ง ไป ตามมา ตามมา เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับไฟ ทำไมไฟมันดับ
เฮ้ยประตูปิด
เอ้า พ่อ ไม่ ไปทางไหน
หนูว่าซ้ายหรือขวา
ขวาร้ายซ้ายดี ไปทางซ้าย
โอเค เราไปทางขวา
Okay.
ขวาร้ายอ่าฮะฮะ
เฮ้ย
หนูไปแล้ว หนูไปแล้ว ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันตามหนูมา
พ่อเจอ
มันตามหนูมา
พ่อเจอ
หนูเดิน หนูเดิน เหมือนเป็นตัวอะไรนะ เขาชื่อว่าอะไร เหมือน มิสเตอร์ เฮ้ย อุ้ยนี่ไงเจอลูกศรแล้ว
เฮ้ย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 น้องพีมันตูดพ่อ
วิ่งมั่วแต่เจอ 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 เฮ้ย
น้องพีลูกไปทางไหนอ่ะ
ไม่รู้ หนูเดินมั่วเลย พอต้องพอต้องเลี้ยวซ้ายอย่างเดียวอ่ะ
เฮ้ยมันตูดพ่ออยู่มันตูดพ่อ พ่อเจอใครวะ
อุ้ย หนูมาทัน พอต้องเลี้ยวซ้ายอย่างเดียวนะ
ไม่รู้อ่ะว่าวนมั่วแล้ว
จนกว่าจะเจอลูกศร รอหนูด้วย ปึ๊บ ฮะ
แต่แกมันร่วงแล้วเหรอ
หมา ใช่ <laughs> หนูบอกแล้ว
อึ๊บ
นั่นแหละ ไปไปไป
ไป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 
โอ้ อะไรอ่ะ เฮ้ย ทางนี้ไปง่ายดีกว่า ไปไม่ได้ด้วย สมมติว่าเราต้องผ่านตรงนี้ไปอ่ะ
เฮ้ยหนูจะล่วงไปนะโดนบดเลยนะ
ปึ๊บ ปึ๊บหนูไม่เอา หนูไม่อยากโดนบท หนูไม่อยากเป็นคนบท ไป
ไป
อุ้ย พ่อ
อุ้ยอุ้ย
รู้สึกว่าที่นี่เหมือนเราเคยเห็นใน เอ่ม เอ่อเฮ้ย
โกโกวาใช่ไหม
คือ คล้ายๆโกโกวานะ
เฮ้ยเรายังเรายัง
ไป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 สีเขียว
เฮ้ยมันมอง มันมองอยู่
เราห้ามเดินตรงที่มันเป็นสีแดง ต่อต่อ
เขียวมันจะมีไฟแดง
ระวังนะ ไปไปไป
แดง ไฟแดงหยุด เขียว
ปุ๊บอือหือกำลังหันพอดีด้วย พอรอหนูด้วย ปุ๊บ ไปหนูเดินนำหน้าเลยจ้า ฮึบ จะรอดบ่นี่ เฮ้ย หนูรอดแล้ว ว้าวฮ่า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 
เฮ้ยเราด้วยเฮ้ยหยุดก่อน
สมน้ำหน้าสมน้ำหน้าเจ้ามิสเตอร์ แกข้าจะไม่ได้
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปเร็วไปเร็วเราต้องถือไฟฉายตลอดเวลาเพราะเรามองไม่เห็น
ตอนนี้เราเป็นรปภใช่ไหม
พ่อ มาดูนี่ดิ มันมีเลเซอร์ด้วย โคตรปลอดภัยอ่ะ อุ๊ยเลือดหนูลดเออ หนูตายหนูมาแล้วฮึบไป ฮึบ
ไปทางไหน
ไป รอดมาฝั่งนี้
เพราะว่าตัวพ่อสูงไป
พ่อมาเร็วมาเร็ว กระโดด มาทางนี้มาทางนี้ มามาฮึบ ฮึบ
โอเค
ไอ้ไอ้เฮ้ยโดนว่ะ
อุ๊ย รอด
เดิน เออหนูมาแล้วจ้า
โอเค
กดหนูไปแล้วนะพ่อ โคตรเนียนหนูหาพ่อไม่เจอเลยเขียนโผล่มาตั้งแต่ตรงนี้ ไปไปไป อะไรอ่ะ
นี่อะไรอ่ะเฮ้ย
เขาบอกว่าหลีกเลี่ยงจากหุ่นยนต์มนุษย์ตัวใหญ่เฮ้ยเรามาเล่นอันนี้กันดีกว่า นี่หนู หนูปิดสี กดออกมา
เฮ้ยอันนี้เหมือนเขาให้เราเลือกเฮ้ยน้องพีท มีเครื่องบิน
อันนั้นมันต้องใช้ Robux หรือเปล่าอ่ะ เอ้หนูมาเดินเล่นตรงนี้ก่อน อะไรอ่ะเขาบอกว่าต้องรออีกสักครู่ในยี่สิบแปด ในอีกยี่สิบ งั้นเรามาเดินเล่นตรงนี้กันดีกว่า
เขาให้เราทำอะไรอ่ะ ยี่สิบสามยี่สิบสอง
คือเราต้องรอเวลาไปในห้องนั้นสิเออเออเดี๋ยวก่อนนะ
เวลานะ
พ่อเห็นในนั้นไหม มันมีตัวหุ่นยนต์มิสเตอร์อยู่ ดูดิ โหสั่นกึกยิ่งกว่าเจ้าเข้าอีก
ตัวโคตรใหญ่
ของหนูเหลืออีกสามวิ
สามสอง
ไป
หนึ่ง ไป เฮ้ยมันหายไปแล้วน้องพีท
อ๋อ เฮ้ยเราต้องหลบเราต้องหลบเราต้องหลบเฮ้ยหนูปีนขึ้นก่อนแล้ว หนูปีนขึ้นก่อนแล้วหนู
ขึ้นไงอ่ะ
หนูหนูจะปีนขึ้นที่สูงให้สูงที่สุด
เฮ้ยมันออกมาแล้ว
เราต้องเข้าไปประตูข้างหลังมัน ไปไป
เฮ้ยมันเดินชนพังหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยหนูหนูเข้าเอาเข้าไม่ได้มันยังเข้าไม่ได้ เฮ้ยมันทับหนูตายเลย มาเลย หนูจะรอจนกว่าประตูมันจะเปิด มาเลย ยังไงนายก็ทำฉันไม่ได้หรอก ไปละจ้าเมื่อไรประตูมันจะเปิดเนี่ย
เออมันตีไม่ได้มันตีพ่อไม่ได้
ไปเร็วไปเร็วมันต้องทำอะไรก่อนไหม เฮ้ยหนูล่อมันให้ชนไอ้นี่อะ
อู้ อ้วเหยียบพ่อเดี๋ยวอ่ะ
หนูไม่ยอมหนูจะล่อมันติด ไป เฮ้ยหนูรอดแล้วพ่อพ่อต้องอยู่ให้รอดเว้ยที่มันกำหนดไว้อ่ะ เร็วนะเดี๋ยวหนูไปรอ ไปกันเถอะ โอ้มันปิดประตูชัดเจนพ่อมาเร็ว
ไป
พ่อเข้ามาแล้วตรงนี้มันจะมืดหน่อยนะ
ปิ้วเอ้ยหัวมาทิ่ม
โอ้ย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 เจ็บเจ็บโอ้ยหมดติ้วเลย โอ้ยนี่มันลูกข่างหรือคนโอ้โหโอ้โห พ่อเรานอนกันดีกว่าง่วงนอนแล้ว <laughs> ไม่ได้เราต้องหนีออกจากที่นี้ ต้องการในนี้ต้องการไฟฉาย อุ้ยรู้สึกว่ามันจะมืดด้วยแฮะ
อุ้ยอุ้ยมันมืดขึ้นอ่ะน้อง
อุ้ยอะไรอะไปไปไปทางนี้ทางนี้ดีกว่า
ทางไหนทางไหน
ไปแล้วไปแล้วไม่รอแล้วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยบางทีมันกดพ่อมาแล้ว
อะไรอะโอ้มันก็ตามหนูมาเหมือนกันมันวิ่งโคตรเร็ว
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
Run.
วิ่งโคตรเร็วเลย
ตามตามเขาอยู่ปะ
เฮ้ยหนูมาทางเดียวกับพ่อเลยเมื่อกี้หนูไปไปทางนี้ทางนี้ทางนี้เข้าไปเข้าไป
นี่ไงเราเจอทางออก
โอ้ย ตรงนี้ปิดพอดีเลย เรารอด
ทางนี้
ขึ้นบันไดใช่ไหม ไป เอ้ยข้างหน้ามีรถอะไรอ่ะ
ปกลิฟ
พอไปก่อนเลย
ลาวาอีกแล้วโอ้ยพ่อไม่ค่อยถูกกับรถเลยอ่ะรถโคตรแรงอ่ะ
เอ้ยนี่ไงของหนูมาแล้ว โอ้โหมันกระโดดอัตโนมัติให้เลย ฮึบ ฮึบ ไปฮึบ โอ้โห รถอย่างแรงรถอย่างแรง อุ้ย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 โอ้ยิบตกลาวาตายหนูจะไม่ยอมแล้วนะ
Okay.
ไป
เออ
ไอ้ตรงโค้งเราต้องเบาๆที่มันเป็นหลายโค้งหลายโค้งอ่ะ
ใช่
ฮึบ
เออเฮ้ย
เอ้ยหนูเห็นพ่ออยู่ตรงนั้น
โอเคแต่ตรงสลับอ่ะโคตรยากอ่ะ
วันนี้ต้องค่อยๆไป
อุ้ยพ่อจะตกอ่ะนิดเดียวอ่ะ
ตอนนี้ต้องค่อยๆจริงๆ อันนี้มีกระโดดปะ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไปไป ไป ไป ไปหนูจะรอดแล้วพ่อหนูจะรอดแล้ว
ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้แต่หนูไปก่อนแล้ว ไปก่อนแล้ว ไปเลยกระโดด ขึ้นขึ้นขึ้นไปไหน แล้วก็เฮ้ยพ่อหนูตามพ่อทันแล้วนะ
อุ้ยพ่อถึงแล้ว
หนูก็ถึงแล้วโอ้โห โคตรยากอะ ไปกันดีกว่านะพ่อ เราเสียเวลาไก่ตรงนี้นานแล้วไป อะไรเนี่ย เกมตลกสี่
พ่อ พ่อเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะเกมมาริโออ่ะหนูเคยเล่นปะ
เออเคยเล่นเคยเล่น เพเกมโอริโอ
ชัดเลย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าโอ้โหพ่อนำไปก่อนเลย หนูว่ามันต้องมีไอ้ตัวโต
เอ้ยน้องพีทมันมีตามหลังมา
เฮ้ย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 ไอ้มิสเตอร์ไอ้มิสเตอร์ตามหลังมาไอ้มิสเตอร์ตามหลังมาไปไปไป
มันตามพ่อมาติดๆเลย
ชัดเจนเลยเกมมาริโอชัดเจนเลย ว้า อ๋อถ้าเราถ้าเราพ่อเห็นปะ อุ้ยมันมีกล่องอยู่พ่อต้องกระโดดมันจะระเบิดให้ไอ้มิสเตอร์ถอยหลังไป
ใช่ไหม
ใช่ พ่อไม่กระโดด
พ่อกระโดดแล้วแต่พ่อโดดไม่โดน
ไปไปไปเราเราเราต้องรอดเราต้องรอด
มันมาแล้วมันตัวมาแล้ว
เราต้องรอด
ตัวมาแล้ว
เราต้องรอด ไป เร็ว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 
เออ
ปุ๊บเออสวย ปึ๊บเฮ้ย
เฮ้ย